สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone รุ่นใหญ่นะครับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ ในคลิปนี้เรานำราคาทั้ง 2 รุ่นนี้มารวมไว้ด้วยกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อทั้ง 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ สามารถมาเช็คราคาก่อนได้ มีทั้งเครื่องพร้อมโปรเน็ตแล้วก็แบบไม่ติดโปรนะครับ มาอัปเดตให้เหมือนเดิม ซึ่งตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max มีความเหมือนกันในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งในเรื่องของราคาปัจจุบันนะครับในช่วงกลางเดือนเมษายน ก็มีการลดราคาให้บ้างนะครับ ท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับเมื่อนำมาเทียบกันก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ทั้ง 2 รุ่นให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันความละเอียดเท่ากันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของขนาดหน้าจอ 12 Pro Max จะมีจอที่ใหญ่กว่า 11 Pro Max อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือ 12 Pro Max ให้หน้าจอมา 6.7 นิ้วนะครับ ส่วน 11 Pro Max จะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว แล้วก็ที่พิเศษกว่าก็คือ 12 Pro Max รองรับ 5G นะครับ ในขณะที่ 11 Pro Max ได้สูงสุดเพียงแค่ 4G เท่านั้น แต่ว่าอย่างอื่นก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเทียบในเรื่องของสเปค แน่นอนว่า 12 Pro Max ก็จะดีกว่า ท่านใดที่อยากจะดูการเปรียบเทียบแบบละเอียดนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา ผมได้ทำการเปรียบเทียบไว้แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของกล้องในเรื่องของสเปค หรือว่าการใช้งานต่างๆสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้นะครับ ยังไงสามารถย้อนไปดูได้ เราจะมาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 16 เมษายน ปี 2022 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max จะจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Lazada ตอนนี้ความจุ 128 กิกสินค้าหมดทุกร้านนะครับ ถ้ามีก็จะเริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์ขายอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับ ท่านไหนที่ชอบความจุเยอะก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี วิธีการจ่ายเงินก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก 42,900 บาทนะครับ iPhone 12 Pro Max ความจุ 256 กิกะไบต์ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 12 Pro Max เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นโมเดลไทยเครื่องศูนย์เครื่องใหม่ ร้านนี้มีเฉพาะความจุ 512 กิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็ราคาขายเพียงแค่ 38,690 บาทเท่านั้น ได้ความจุเยอะแล้วก็ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เราสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ หรือว่าจะโอนเต็มจำนวน รวมไปถึงการจ่ายผ่าน Lazada Wallet ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 12 Pro Max นะครับ อาจจะหาซื้อค่อนข้างยากสำหรับแอป Lazada แต่ว่าถ้าท่านติดตามช่องเรานะครับ เราก็จะมีร้านมาให้ได้สั่งซื้อกันแบบนี้ทุกรุ่นสำหรับ iPhone ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada ส่วน iPhone 11 Pro Max นะครับความจุ 64 กิกจาก Lazada จะจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับราคา 39,900 บาท ผ่อน 0% ได้ 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 3,990 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับท่านไหนที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าถ้าสินค้าหมดก็จะมีเป็น iPhone 11 Pro นะครับที่อยากจะแนะนำให้ซื้อกันราคาเพียงแค่ 29,900 บาทเท่านั้น จะจำหน่ายโดยทางร้าน Banana IT นะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับจากทางด้านแอป Lazada ราคาล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Lazada นะครับราคาจากแอป Shopee มีเฉพาะ 12 Pro Max นะครับแล้วก็เป็นความจุ 256 GB จะจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับขายอยู่ที่ 42,900 บาท มีเหลือเฉพาะสีทองนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วน 11 Pro Max ไม่มีจัดจำหน่ายนะครับสำหรับแอป Shopee ส่งท้ายกันที่ร้านจาก JD Central นะครับ iPhone 12 Pro Max ความจุ 256 GB จากราคาปกติ 43,900 บาท ลดราคาเหลือ 49,990 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อน 0% ได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 6,832 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสีกราไฟต์สี Pacific Blue แล้วก็สีทองนะครับชอบสีไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ JD Central ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max จากหลายร้านนะครับ Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ถ้าจะสั่งซื้อตอนนี้ที่พอหาซื้อได้ก็จะเป็น 12 Pro Max นะครับราคาเริ่มต้นประมาณ 38,000 ถึง 40,000 ต้นๆนะครับส่วนถ้าเป็น 11 Pro Max ตอนนี้สินค้าอาจจะค่อนข้างหาซื้อได้ยากแล้ว ถ้ามีก็จะเป็น iPhone 11 Pro นะครับทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันที่ขนาดหน้าจอราคาก็ถูกกว่าด้วยนะครับท่านชอบแบบไหน สามารถเลือกซื้อได้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ทั้ง 3 ค่ายมือถือตอนนี้ไม่มีจัดจำหน่ายนะครับ ถ้าจะไปซื้อพร้อมโปร ถ้ามีก็จะเป็น iPhone 12 Pro Max นะครับ เรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H iPhone 12 Pro Max มีขาย 3 ความจุนะครับ 128 GB 256 แล้วก็ 512 GB มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือนเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 26,200 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1,699 บาทต่อเดือน โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 26,200 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย True Move H 24 ชั่วโมง เฉพาะ 30 นาทีแรกนะครับ ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1399 นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 27,200 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทรให้มาทั้งหมด 900 นาที โปร 1199 ซื้อได้ราคา 29,200 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 700 นาทีนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายซื้อได้ในราคา 31,800 บาทนะครับสำหรับโปร 699 สัญญา 12 เดือนไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้งหมด 50 กิกะไบต์ ส่วนค่าโทรก็ 300 นาที นี่เป็นรายละเอียดสำหรับการซื้อ iPhone 12 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 12 Pro Max ความจุ 128 GB ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 28,200 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 2199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 8,500 บาท โปร 1499 ซื้อได้ราคา 29,200 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 1099 ซื้อได้ราคา 31,700 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 33,800 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่งท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 12 Pro Max ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือนสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 25,200 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของทาง AIS นะครับ ซื้อได้ในราคา 26,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน โปร AIS Best Buy ลูกค้า Celenet สัญญา 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 25,200 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ด้านล่างเป็นโปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 26,200 แล้วก็ลูกค้าทั่วไป ซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 39,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 2 รุ่นนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับอยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้สำหรับ iPhone 12 Pro Max ซื้อได้ทั้งติดโปรแล้วก็ไม่ติดโปรนะครับส่วน 11 Pro Max นั้นสามารถซื้อได้เฉพาะเครื่องเปล่า ซึ่งก็มีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ